ถ้าสะสมวันลาพักร้อนมาแล้วแต่ใช้ไม่หมด เขาต้องจ่ายให้เราก่อนตัดวันลาพักร้อนสะสมของเราไหมคะคำตอบคืออาจจะไม่ต้องจ่ายนะคะ เพราะกรณีของคำถามนี้อาจจะทำให้เราเข้าใจผิดและก็เสียสิทธิ์ไปโดยไม่รู้ตัว แล้วก็ยังเข้าใจไปเองอีกว่านายจ้างทำผิด เนื่องจากว่าอะไรคะ คุณบอกว่าสะสมวันลาพักร้อนแต่ใช้ไม่หมด ข้อความนี้จะสื่อไปในทางที่ว่าบริษัทมีระเบียบกำหนดชัดเจนเนาะว่าบริษัทเขาจะตัดวันลาพักร้อนวันนี้นี้นะ ให้เธอไปใช้เวลาพักร้อนก่อนที่จะถึงกำหนด ดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้ก็ชัดเจนนะคะว่าเขาให้เราไปเลือกวันหยุดเอง ก่อนที่จะถึงวันตัดรอบเนาะและถ้าเราไม่ใช้เอง ก็แปลว่าเราสละสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ไปเรียกค่าจ้างนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่กรณีที่บริษัทให้ไปเลือกกำหนดวันหยุดเอง แบบนี้เขาจะมาตัดสิทธิ์วันลาพักร้อนของเราไม่ได้นะคะ นั่นคือสิทธิ์ของเราก็ยังสามารถให้สะสม หรือต้องจ่ายเป็นค่าจ้างให้เราค่ะ